อ๋อครับสวัสดีครับพี่น้องเขาชูช่องหนุ่มเมืองชลคนอีสานครับ มื้อนี้หนุ่มเมืองชลก็พามา เลาะเล่นชายหาดเนาะครับเนาะ มาพาพี่น้องมาชมบรรยากาศชายหาดยามมื้อแลงเย็นๆแอมแชมเนาะครับบรรยากาศร่มเย็นๆครับพี่น้อง เบิ่งที่ครับคนมานั่งเที่ยวเนาะครับเนาะ มานั่งเล่นโอ้ยพระอาทิตย์กำลังจะตกดินงามๆเบิ่งด้วยครับเบิ่งแน่ เบิ่ง พระอาทิตย์พวกกำลังส่อง งามๆเป็นบรรยากาศงามๆเนาะครับเนาะก็ เอามุงชนก็ มาพามาส่องเบิ่งสวัสดีโอ้ยผู้คนคือหลายแต่มื้อนี้แหมเพิ่นมาหยังกันมื้อนี้คือคนคือหลายแต่พี่น้อง เบิ่งแน่ ปาดคนเต็มชายหาดนึงพี่น้องเลย ปาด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 